ธัญญ่า ธัญญาเรศเผยมือที่3ฝากบอกถึงหนิงปณิตาแบบนี้ ยังคงเป็นเรื่องคาราคาซังที่หลายๆคนให้ความสนใจสำหรับครอบครัวของหนิงปณิตาที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ เธอเดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ตามศาลนัดครั้งแรกในคดีฟ้องบุคคลที่3ในคดีละเมิด เรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่3ซึ่งทางด้านคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาที่ศาลขณะเดียวกันธัญญ่า ธัญญาเรศที่คอยเป็นกำลังใจให้ทั้งหนิงกับสามีก็ถูกโยงว่ารู้จักสาวที่เป็นมือที่3ซึ่งประเด็นนี้ธัญญาได้ชี้แจงว่าได้คุยกับหนิงว่าอยู่ศาลเราก็ส่งกำลังใจไปให้แล้วบอกว่าสู้ๆนะก็ได้คุยกันเรื่อยๆเหมือนเราอยู่ฝ่าย support ความรู้สึกกันมากกว่าด้วยความที่เป็นคนเจอปัญหาแบบนี้ก็คงอยากจะคุยกับคนที่เคยเจอปัญหาแบบนี้มามากกว่าว่าเราจะมีความคิดยังไงก็ได้คุยกับเขาเรื่อยๆค่ะเหมือนคอยเติมพลังบวกให้เขาเพราะเราเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งและเป็นแม่ที่เก่งซึ่งเขาก็จะมีมุมภายนอกที่อาจจะสตรองแต่เขาก็มีมุมที่อ่อนแอของเขาเราก็จะพยายามให้กำลังใจ ถามว่าเห็นถ่ายคลิปว่ายังอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมก็ยังอยู่บ้านเดียวกันยังอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเรานี่แหละแต่ปัญหาก็คือปัญหาแต่เขาก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดูแลลูกด้วยกันเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเขาเคลียร์ปัญหานี้ได้ปัญหานี้ก็อาจจะจบแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเคยบอกกับจินว่าเราจะหาภรรยาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเราก็สนิทกับเขาทั้งคู่และจินเองก็เป็นน้องที่น่ารักพี่เป๊กก็สั่งสอนไปเยอะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่นางก็สอนน้องเราก็แอบได้ยินเขาสอนว่าครอบครัวต้องมาเป็นอันดับที่หนึ่งเหมือนคนเราก็อาจจะมีการหลงทางบ้างแต่ถ้าเราคิดได้ก็ดีที่สุดถามว่าเหมือนโซเชียลจะรู้ว่ามือที่3คือคนที่เรารู้จักกันใช่ไหมจริงๆสนิทกันค่ะเหมือนเป็นน้องที่เคยทำงานอยู่ที่คลินิกแต่ว่าตอนนี้ออกไปแล้วและก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วแต่ล่าสุดก็ได้มีการพูดคุยกันซึ่งตัวน้องเองเขาก็อยากจะขอโทษหนิงแล้วเราก็อยากจะเป็นสื่อกลางหมายถึงว่าเราเอาสิ่งนี้ไปพูดให้หนิงฟังและหนิงก็บอกว่าขอเวลาก็เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างโอเคกว่านี้เพราะหนิงเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่ใจร้ายพูดถึงหนิงเองก็เป็นคนใจอ่อนเป็นคนที่สงสารคนถามว่าคนนั้นเขารู้สึกผิดบ้างไหมส่วนตัวเท่าที่เราคุยเขารู้สึกผิดเขาอยากขอโทษอยากคุยกันแต่เราก็บอกว่ารอเวลานิดนึงเพราะหนิงเองเขาก็ยังไม่พร้อมหรอกอาจจะต้องรอนิดนึงให้มันสงบก่อนถามว่าถ้าขอโทษแล้วจะมีผลยกเลิกการฟ้องไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่หนิงค่ะคือเราไม่รู้ว่าความเสียใจหรือความโกรธของแต่ละคนมันหายเร็วแค่ไหนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย